Schnepfen sind Zugvögel mit besonders langer Flugstrecke.
เจ้าหมา น้อยนิชาตื่นมาตีหนึ่งเที่ยง คืน
Im Mai kehren sie zurück in die Tundra, um sich fortzupflanzen.
แบบนี้ทุกวันนะ คะแล้วก็ เนี่ยค่ะต้องหาผ้าห่มหมอนนะ
Die Balzrituale und Revierkämpfe sind für spektakuläre Fotomotive.
คะเอา สไลด์ลงมาในสไลด์บนสไลเดอร์นะคะ เอาหาให้หมดตรวจสอบนะคะ มีน้ำก็ต้องไปเอาน้ำนะคะ ดูพฤติกรรมเป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ ดู เตรียมให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าน้ำเคยบ่นว่าเวลาไปนอนกับแม่ชอบแย่งหมอนนะคะ แล้วก็ผ้าห่มนะคะ เขาก็เลยต้องเตรียมเองอย่างนี้นะคะ ไม่เคยบ่นนะคะ ไม่เคยบ่นไปหาแม่แล้วก็ไปนอนอยู่ตรงกลางนะคะ บางทีก็ไปตอนเช้าตี 5ค่ะ แล้วก็นั่งวาดรูปได้ยินเสียงวาดรูปจึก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 พอเราตื่นมาก็บอกแม่ หนูมีของขวัญให้แม่นะคะ นี่เขาก็ค่อยๆลงอย่างนี้ค่ะ ระมัดระวังเป็นเด็กที่ระมัดระวังนะคะ แต่คราวนี้นะคะ ไปแล้วกลับมาค่ะ <laughs> ลืมน้ำนะคะ เพราะนางจะตอนคืนน่ะชอบกินน้ำนะคะ เลยไปเอาน้ำมาสำรวจน้ำดินี่นะคะ ตอนแรกเป็นเตียงไม่สูงนะคะ ตอนนี้เขาอยากได้เตียงสูง เพราะว่าข้างล่างมันเป็นบ้านได้นะคะ มีที่เก็บของเล่นของเขาเนาะนะคะ ก็มาเอาน้ำ แล้วก็เอาน้ำวางก่อน เดี๋ยวกลัวตกนะคะ นี่นะคะทุกคน เอามาให้ดูทุกวันเนี่ยค่ะ นี่แหละพฤติกรรมสาวน้อยตอนกลางคืนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้น้ำกับน้องด้วยนะคะ